คราวที่แล้วฟังแล้วหูแตกคราวนี้โอเค
ครับ
วันนี้ดีมากเคน
ครับ ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ดีมากดีมากคือเสียงไม่ดันแล้วก็ร้องแบบสบายแล้วก็เอ็กเซ็กซี่แบบโอ้โหเห็นแล้วแบบ เยอะนะเออเห็นแล้วแบบตายแล้ว
ร้องเพลงนี้ดีมาก
นั่งอะไรแบบ ดีมาก เอาแบบนี้เลยนะเอาอย่างนี้เลยนะ แล้วถ้าถ้าเนี้ยชอบเด็ดสุด อย่างนี้เลยโอ้ยเจ็บแขนไม่กล้าเลย
ครับ
เฮ้ยวันนี้เสียง เสียงไม่ใหญ่ไม่ คือแบบดีมากฟังแล้วขนลุกเลย
ครับผม
ไม่เยอะ ดีแล้วมันดีแล้วมันดีนี้เลยนะดีมากเสียงใส
ใช่เต้ยเก่งมากเต้ยเต้ยตี ตีกว่าสอบถูกเลย เต้ย
เชื่อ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  เล่
ไม่ได้อยู่ ปีที่แล้วก็ไปยืน
Part of Your World ก็น่ารัก
ฟีดไว้ก่อนว่าให้มันไปก่อนว่า ไม่ดีขึ้นพาไปหาหมอ
ติดต่อโรงพยาบาลไม่ได้ กลัวนะ เมื่อกี้ดีมากเลย ดีมาก ดีเลย
ทำให้ดีเลย
โอเคแต่เวลาร้องจบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ว่าว่าเหล็กร้องเสร็จ
ตอนจบ วันนี้ฟังน้ำตาไหลมันเพราะมากจริงๆคือมันกลมกล่อม
อย่าซ้อมอย่าซ้อมเพลงบิยองเซ่นะ ซ้อมเพลงบิยองเซ่ยาวเลย
เห็นด้วยเหรอ
จะไม่เห็น
ต่ออะไรสูงๆของเรา Jamie, my bro, oh, you're a very cool man. Today your ending is so cool. You did great. จริงมากเลยกูเจแบบ you know with your low voice you did very great. จริงๆคือการที่อยู่ขึ้นถึงสูงได้ขนาดนี้สุดยอด I'm telling you, like, not everyone does know how to do like you do. Serious. Not many guys who have low voice know how to go up there like you do. So you keep that. You don't lose that. Never lose that. That's the coolest thing you can ever do in singing.
ขอบคุณมากครับ
Okay? Take care, man. You keep on going. All right? I'll be there.
แนน
ครับ
สวัสดีครับแนนไม่ได้ warm แนนได้ warm แนนครั้งหนึ่งก็ดีละก็จะจำเสียงเธอได้คุณจะรู้เลยว่าเธอดีขึ้น แล้วคุณจะได้ยินเธอดีขึ้นจริงๆแนนเยี่ยมมาก ต่อไปแนนอยู่ต่อไปนะแล้วเดี๋ยวได้ vocalize กัน
ค่ะ
แล้วก็จะฝากแนนไว้อย่างหนึ่งคือว่าแนนอย่าเขิน แนนมีความแนนแนนมีความ มีเอกลักษณ์อะไรบางอย่างอยู่ แนนต้องมั่นใจเชื่อครูเจ แนนอย่าคิดมาก
ค่ะ
บางทีเธอคิดเยอะเกินไปคนอื่นเขาทำไปหมดแล้ว อย่าคิด
ค่ะ
ทำเลยทำอะไรก็ทำเป็นตัวของแนนเอง
ทำเลย
ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลไม่ต้องระแวงอะไร
ค่ะ ค่ะ
happy เป็น friendly ทุกคนก็รักแนนหมดแหละเข้าใจป่ะอย่ากังวล
เธอทำได้ไง
กลับมานะหนูจะกลับ
โอเค มีค่าพิสูจน์แล้วว่าเธอทำได้ ทำเนาะ แตงโมเพราะมาก วันนี้ซีนพวกเธอสามคนมีความ เพราะจริงๆเธอเปลี่ยนแปลงเสียงเธอได้เยอะเลยอ่ะเธอใช้อีกแบบหนึ่งได้ เธอตัดแล้วเราจะคุย โอเค
โอ้ยทาคือร้องไห้ด้วยเลยอ่ะอย่าร้องดิ
เก่งมากแตงโมเก่งมากครับผมอ่าโชคดีโชคดีสู้ๆอ่าแล้วเจอกัน
อ่า
เป็นไรเป็นไรเป็นไร อย่ากลัวอย่าอายอย่าวิตกกังวล
แต่นะในการร้องเพลงของ
อยากได้อะไรอ่ะมามาที่อยากได้อะไร อยากอยากเข้า
อย่าร้องไห้ดิ
ฝันไว้
โชคดีโชคดี
ไปแล้วไปยืน
รอดูนะอาทิตย์หน้าเรามา
มันไม่ได้มันไม่ได้
อาทิตย์หน้าเรามา
เนี่ยเราให้มันได้
ร้องไห้ทำไม
อ้าวอะไรกันร้องไห้แล้วเนี่ย อะไร
ก็ต้องไปถามคนนั้นคนนั้นนี่ part of that world อยู่ ทำยังไงอะถามเขาสิ
เดี๋ยวเราค่อยๆพัฒนาไปเรื่องเสียงมันต้องใช้เวลาเนาะ แล้วก็ดีขึ้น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 ไม่ร้องไม่แย่
เก่งมาก
รู้ไหม